สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนนะจ้าพอแอรเห็ดข้อกไก่กะไก่สีแล้วเลยพี่น้อง้อกไก่ขอบปิดอรอยแบกบแม่นางกินยังไงกินหนึ่งมันโอ,อนพี่น้องมันปวดสะแปแ็นแดงหายมากขึ้นนี่จะมาหอดว่หนังได้ไหมคะขวานาขึ้นขวานาอ,อ่ะ ในใจอ้นก็นอยาห้พอกัก็แม่เลยอยู่นําพี่น้องเลยบ่อยาห้เมื่อซ้าแหละหาได้ทางผูกผึ่กัญญาพี่น้องเลยสวัสดีับสวัสดีเพราะชี้จะเล่นข้งแรกกับบอเต้พี่น้องมือจะเล่นก็นดีนะนะประจำเพื่อนได้แก้ทำแก้นี่าดแีแต่เอาน,นมา,นมายัสบยน มาลลยพายเถอะตะเยพักทีแรกนะมาคได้ไหยอืมบ้ามงเงินั่งเงินัรง,งกัน <c oughs> ทำดีเด้อใช่ลงายใช้ไหมฮาฮ่าฮ่าฮ่าฮเาฮอาฮ่า่่าฮ่าฮ <c oughs> ่าฮ่่่่า่า่าา่า่่่่่่า มาปยานพงกันเนาะไปไปไปโบสุขซันเลยโบปีไปไปนะเขไป่อนมาะเขานะเรรับอยเ่าซื้อใอีกอ่ลงหน้าเป็นพงกันเนาะงง การถูกปล่อยกาคุณกปล่อย หอดนาพญายงแล้วเออมีแต่น้องพรอยู่พี่น้องพญายงมาอยู่พ่อจ้เอาไปใส่พรฮะอยู่น้องเทิงพ่อเออตึกแหเราไปอยู่ซัา หาเราไปตะขอดถานบ่ะซะเออหากระโูดเพิ่บอ่า่นเพ่บอกให้ลงมาเอาถ่านเผิ่อไปเอาเงินน้เมาว่านนี่มื่าว่านมือเเมือเช้ามือะมือสะมอว่านี่มื่อว่านนี่เผิ่นเผิ่นไปเอาเงินน้ำแล้วพอเ่าเมื่อออินเพื่นสิขอดถ่านพนเราเมื่ออิแล้วมาเอาถ่านนําเพิ่นเพิ่นว่าเลยมาถ่านเพิ่นโชคชัยหากระถ่มเนาะ หาการะโม h u m ยันเมื่อื่นเมื่อื่อไปแล้วนะเนาะโอ้ไปกระปุกอะไไนะกระปุกมัมากางานเลยกวางนาวเาาานี่ยก็วางนาวปะผลอมาใช่เนาะปลูกก็เหมือนกันนี่อันนี้เพื่อจะเตรียมปลูกกันบ่กุดเลยอ่ปลูกมันโอ้โอเราก็เห็ดหันเห็ดหนีเลยพี่ใหญ่พงษ์พี่น้องเลยผลไปเอาเครือมันเน,น,นาะอุ่นผลมามาปลูกเห็ดแคนคูไว้เนาะเออเอาผลมาอยู่น้องพรอนมาผลไปขวางแฮ่พี่น้องเลย อไปหาป้าหาปูเฮ้ยเนปนไะผ่นะเฮ้ยเด๊ะเด๊ะบุม,มามนไผ่นะ เอาลุดมุกป,ป่ามาเลยพี่น้องเลยดูไปนะหู้บ่ฮะน้องพรกับบเห็นเพ่นหลายเดือนหลายเมื่อแล้วมาเบิงมนันใหญ่เลยพี่น้องไล้ขลาดขึ้นเลย ตอนน่ะเห็นในน้อยปันลอทีบ้าแบบง่ายแล้วห้าควานห้าขวาะเชืเ่อคารถจักบุหมุนมาในนั้นเลยนะมีน้ำได้หยนะฮะ ป er, you know, you know ่ามาเลยอนู่ะมีเทยนู่ะพรนาะะเผ่อไปขวางแฮอยู่น้องอยู่น้องนี่บะเทิงนี่บ้าเออใหญ่พงมาแล้ว รถบูป่าบูดงมาเนี่ยนะรถประงงามบลยมันอ่านบอกมันเผยนะรถบูป่าบูดงลัดหัวยลัดห้องมานี่ยใชนี่นะรถประงงามเลยวกปลาปลาโตกุ้งโอ้ช้อนอะไรเนาะกุ้งเออกุ้งตัวบางไงนาะปลาก้อก็ได้ตัวดียาวพี่น้องเลยแก้ปัญหาพอได้กินพี่น้อง ปลูกไว้พอได้แก่เนาะนั่นเจาหาดินอื่นมาใส่ไหมันมึขึ้นมันอดินทรายมันถือเคยมีแต่แนมเราดูโคตน้ามันคัดปลูกเนี่ยพ้นละแม่นพูใหญ่พงเลยม่ดดิ

าพี่น้องเดินทางกลับเฮาไัรนี้กลับมาเฮือนพี่น้องไม่ได้โคงว่ามื่ออื่นมืออน่อือว่าผลเอาไปเอาเงินมาก่อนว่ามื่ออื่นมุลงไปเอาได้นะว่ะมันยังคุมเมืองขาดมาทากินเราค่ะพี่น้องเลยเดินทางกลับไร่ชับฐานพี่น้องมาเฮือนละลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พี่น้องลาบก่อนพี่น้องสวัสดี